ทุกคนรู้ไหมว่าการได้ใช้ชีวิตอยู่ใจกลางเมืองหัวหินมันดียังไง เพราะว่าที่นี่ไม่ได้โดดเด่นแค่ location อย่างเดียว แต่คุณจะได้ความสะดวกสบายแบบครบจบเลย ใกล้ห้าง ร้านอาหาร คาเฟ่เก๋ๆ หรือสถานที่ท่องเที่ยว วันนี้จะมาแนะนำคอนโดที่ตอบโจทย์คนเมืองหัวหิน ทั้งทำเล สิ่งอำนวยความสะดวก สามารถเดินชิลๆไปถึงชายทะเลได้เลย และที่สำคัญพร้อมอยู่พร้อมลงทุน ที่นี่คือโครงการไมร่ามอนเต้หัวหิน พิกัดอยู่ในซอย เก้าสิบสี่ ย่านใจกลางเมือง ยูนิตนี้เป็น type หนึ่งห้องนอนขนาด ยี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ ตารางเมตร ที่เห็นเด่นๆ คือวิวดีมาก อยู่กลางเมืองแต่ยังได้เห็นธรรมชาติภูเขาสวย ห้องนี้ตกแต่งให้ครบ มีกลิ่นอายความเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนิดๆ ด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่มีความโมเดิร์น ทำให้ภาพรวมออกมาอบอุ่นน่าอยู่ built-in ครัวขนาดกำลังดี คนชอบทำอาหารต้อง love มุมนี้แน่นอน ด้านนี้จัดโต๊ะทานอาหารไว้สองที่นั่ง มานั่งดูซีรีส์กันได้ที่มุมนั่งเล่น เปิดประตูรับลมได้ด้วย ห้องนอนพื้นที่กว้าง ใครอยากจะเพิ่มทีวีสามารถติดตั้งแบบติดผนังได้ ในห้องนี้มีเตียงนอนพร้อมโต๊ะหัวเตียงและตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำจะอยู่ในห้องนอนนี้เลยใช้งานสะดวกสบาย ออกมานั่งชิลรับบรรยากาศดีๆกันได้ที่ระเบียงค่ะ หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำพื้นที่ลงตัว อยู่เองก็ใช่ปล่อยเช่าก็คุ้ม ทำเลดีแบบนี้อย่าปล่อยให้หลุดมือไปเด็ดขาด สนใจแวะเข้ามาชมห้องจริงได้ทุกวันเลยนะคะ